โอ้ เอ๊ะ
ว่าไม่รู้ใครไปก่อนนี่โมไทยกล้องนี่ว่าแต่หลายก่อนนี่ ไอ้เป็นไรเลยบูที่จะลาว
อ่าทางอ๋อนี่เดี๋ยวก็มาเที่ยวกันวันนี้ยานี่ทาง
เออนี่อ่ะ
ท้ายกันชนรถยาปะลัง
เออเออเออ อ่านี่ตรงนี้เลยถึงเขาเป็นไฮไลท์เขานี่
อ๋อนี่ล่ะ
อะไรอะ
ไฮไลท์นี่เออเดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลงนี่ไฮไลท์เดี๋ยวมันเห็น
ตรงนี้ตรงนี้เหรอ อ๋อจะผ่านอ๋อ
มันเห็นโลกเห็นสองสามโลกซ้อนกันมันนั่นแหละ
อ่า
อ่านั่นแหละ
แต่เราท้ายกันชนใช่ไหม
มา
ยานั่นเลย
ว้า
อ๋อจากนี้ไว้งานอย่างนี้เห็น เขา
อันนี้เทเทจากจอดนั่นแล้วดิ
อ่าเดี๋ยวมาตั้งตรงนี้นะ
นี่เทเขาเขาพวกนี้เหรอเลยนี่เทนี่มันเลย
อันนี้
ยินเป้นี่
อืมอืม เอาตรงนั้นสัตว์ใหญ่กว่าเลยสัตว์เตี้ยเราไม่อยู่
เออ
ฉันยังกินไม่ออก
อ่า ทีนี้เอายกไม่รอดลูกๆนึง เอาโซ่อย่างเงี้ยไม่ได้ที่แล้วมานะ
อะไร
ได้ของอย่างเงี้ยนะ อืม
พารถนี้ไปนั่นขึ้นรอดนั่นรอดปัวนั่น
ฮะ
รอดมันก็วิ่งกันอยู่เนาะ
รอวิ่ง
น้องยาปนิยาที่เขาจอดกัน
อ่านี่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 
นั่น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 
แต่ว่าวิ่งกลางคืนไม่ร้อยนี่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 
นั่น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 เขาท้ายรูปเลยแล้วนะ
อ่านั่นนะ
อ๋อนี่ลงอ๋อ รัญญานี่
อ่านี่อ่ะ
อ่า มาเป็นกรอบนู่นเขาท้ายนี่นี่มาท้ายเอออะไรแต่ละ
อืมเลยไปดู ทางกล้องเขาดูดู เอ๊ะ
นี่อะไรในปลอกตรงนี้นี่ก็มาตั้งกล้องกัน
เห็นดู
นี่
นี่
ครับนั่นแหละนี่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 เดี๋ยวก็คิดไล่โลกนี่
นี่นี่
อันนี้อ่ะ บาลุนกันนี่
เสียเตอ
อ๋อนี่นี่ไม่ธรรมดาแต่แกนี่ ไปทำรอบมานั่นแหละ
อ๋อรอยแต่แรกนะ
เอ้ไม่รู้แล้วก็ถือว่า อะไรขนาดว่าลงท้ายถนนแล้วก็หมดเลยแหละ
อ๋อรถ
เอาเลยเลย
รถพาน
โอ้นี่พอทนเลยกันนะ
เออวันนี้คืนละ
ยังเปล่ายังไรเยอะมั่งไอ้หนูอะดู
คืนคืนคืน เอาไปทางไหนออกเราไปส่องยีกันเถอะเลยไหมไปเลยไหม
หนู ฮะ ไม่รู้นะ
ฮะ ไปเลยไหม
ได้แล้ว
ได้เลย
แต่ว่าไม่ไรนี่นั่นลง
เออลงไปก็นะว่ามานี่
ทองยีแสดงว่าตรงนี้มันไอ้นี่เด็ดหลุมมันเลยแหละ
ทำไมจะกินเลย
หลุมสุดนะว่ะ
ตรงนี้ ลงไปทำไมจะกิน
อ๋ออุทยานแห่งชาติ
มาตรงนี้ครับเขตมาสงวนนั่นแหละ อุทยานแล้ว
อ๋อที่ลงอ๋อทองยีคือลงมันเป็นนั่นลงสาบานนั่นน่ะ
ลงเลยเสียว
ชัน
ชัน
เอ้ลูกหินนะไม่ไม่ได้เอาไปขายใครนะ
อ๋อทองยีเป็นมันนี่อ๋อเป็นห้าและน้ำ
โอ้ฮะไม่ยิงกันเนาะ
ห้ายี่ทะเลน้ำยัง
อ๋อ เอาตรงนี้ยังใช้ฮาร์ดดิ
เออ นาวัดในอ้าวตรงนี้อะไรนะ เป็นอ้าวครับว่า
ยังกว้างเลยเนาะ
ไอ้จริงกวางเลยพนันนั้นเอามาปล่อยนั่นได้นั่นแต่เขาไม่ปล่อยอะล่ะ ไอ้จริงปล่อยมันหากินเองได้กวางอะ
มันมันเหมือนเราจะกินเครื่อง รถไฟอะไรแบบนั้นน่าจะปล่อย
อ่านี่จุดชมวิว
นี่นะว่าจอดจอดท้ายรูปอะไรนี่
ครับเฮ้ย อ๋อ
đấy cái chốt lại có chốt đi mà lấy phí mới nóมาที่ทางนี้
เขาเพิ่งทำเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวมาได้
เขาบอกเพิ่งทำกันหลายปี
มีห้อง
เกา
มันจะ
มา
แล้วนี่
เสร็จนะฮะ
เกาแล้วนี่นี่จะพูดถึงกัน
ครับนั่นแหละแต่ว่ามันเพิ่งทำได้แต่หลายปีอะว่าจะเสร็จนะ สนิมขึ้นมาแล้ว
จบวิวอะไรตรงนั้นวันนี้นะ
ศาลาชมวิว
อ๋อโอ้
นี่ศาลาศาลาชมวิวสมัยก่อนนะถ้าแรกนี่ต้องปัจจุบันนี่ก็ต้องสกายวอล์กอย่างเดียว
อ๋อ อืม อ๋อ
ตะกายไม่ใช่สกาย ตะกายเดิน
อ๋องาม หันไปเลยแต่เลงเลยปล้ำ
อ่านั่นนั่นนั่น
อ๋อ
เลยแต่ท่านหันเลยแต่เลงลูกลองดู
เออไม่ต้องหันเลย
เอ๊ะเรา ทำหน้าที่ไม่ได้ในจริง
เอาให้หนูได้
เราเราเนี่ย
เออมันคือมันเพิ่งหัด
ไอ้หนู
เออ
เลยก็นุ่มมันทำนานแล้ว
ไอ้หนูเอาไปแล้วอ๋อ
เออ
อย่างนี้เนี่ย
โอ้งามแต่แรกเนาะ
เออ
ไม่ได้แล้ว ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวหมดแตก
โอ้
ทาง
กินเป็นเลยไม่ได้นะ
อันสวยก็เถอะมันเลาะชิ่งเลนี่นะ
มามานี่
อ่า
มาเป็นมาใหญ่ไม่ขึ้น
มันจะไม่ได้ก็ทำไมน้ำผมว่าน้ำไม่ไงนะ
มาไม่ยิน มายืดไว้หนึ่งเข่งนี่
ไม่เงี้ยก็จริงเลยแต่ว่าเมื่อกี้ปี นั่นแหละเดี๋ยวมันนั่นนะ
อ้าว
มันทำไมอาหารของมันนะ
อืม นี่น้ำตกมาจนยังเลยน้ำสดน้ำไหลอยู่ตลอดนี่
น้ำซอง น้ำซึมซับ
ไอ้หมดที่เลยนะไม่เลยเลยหรอ
นี่ เล่นเพลินเพลิน
เราต้องย่างแต่เลย
นั่นน่ะเร็วอ่ะนี่โอ้เลยแต่นี่
เห็นเรือไหมเห็นเรือไหมเดี๋ยว
อาน้ำดี
อันนั้น โดดจากความจริงอย่างเรือด้วย
สิบสิบสองโลไม่อะพ่อ
อะ
สิบสองโลแต่เดียว
อาริโออ่ะ
นี่แต่มันยังจะเอาโปรไหม
ได้กาแฟลา
อ่า ลา
จอดไก่ใดต้องจอด
อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วกับพี่นายปากกันแล้ว เนี่ยเท่นี่ว่านี้ เออ
น้ำนั่นแหละหลอดนั่น
อ่า
ครับนี่
อยู่ในทำเลมันนี่นะ
มันก้อนนี่รวยแล้วแหละ โอ้มันก้อนคนมาแน่นตึบเลยถนนสายนี่
ตอนนี้ สร้างถนนได้ไหมไหม
ครับ ช่วงวันหยุดวันก้อนนี่ก็ถือหยุดยาวนะก็คนลุย นี่มาช่วงนี้ซาก็นี่อันนี้ เดี๋ยวมาหัวในหลานี่
หมดแล้วเนี่ย ได้เลย
อ่า
หมดแล้วนะ
จุดตื่นเต้นมันอ่ะ แปดนาที